สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้องศาสตร์ก็เริ่มมาแล้ว อ้าว
สวัสดีครับ
จุงกละ
ขอบคุณนะครับพี่ตุ้ยได้กินแล้วนะครับผม
แมวบางพระองค์ ไม่ใช่หรอกครับ คือโดนบังคับ คือแบบไม่ได้อยากจะเลี้ยงแต่คือพูดในหน้าไลฟ์สดกับคลิปนี่คือจบ เอ้า อีพ่อตัวนี้พ่อ
สวัสดีครับ
โอ้ยกินหอดอีพ่อ
ก็ได้หลายเท่
ใส่พ่อ
ก็ได้ขนมหลายเท่
พ่อกินเป็นยังบ่ล่ะ
<laughs> บ่
คนถามได้ยังไงตักบาตรเขาไม่ถามพระ
ใส่
หลวงพ่อบอกพระว่าที่
แม่น
พ่อแต้มเนี่ยพ่อแต้มเนี่ยเขารู้ไหมตำนานพี่นะ
ใช่ไหม
หลักหมื่น20,000คือพ่อนะคนแรกเลยในช่อง่น่ะ
นี
หลัก20,000เนี่ย พ่อมาจากไหนไปจากไหนปะเนี่ย
มาซื้อเผารถบัส ปิดฤดูกาลจะเปลี่ยนเผาไหม เบรกแห้ง
ครับ แล้วเอาอะไรมาส่งต่อพ่อเนี่ย
เอามอนิเตอร์มาส่งเอาอันเก่าไป หาหมอ
เชื่อไหม
เชื่อ
ตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนปิดพ่อตามมา คือขอให้บอกอ่ะ อะไรขาดขอให้บอกอ่ะ สุดยอดแต่ไม่อยากเห็นบ่อยแล้วเพราะถ้ามาแล้วคืออย่างน้อยก็ต้องไม่หลักแสนก็หลัก <laughs> สุดยอดเลยพ่อแต้มครับสุดยอดใกล้แล้วพ่อจากนี้ บ้านพ่อบ้านเฮาไกลบ่จากนี้
100 โล
โอ้สายชิวๆซะ
100บ่พอ10 โลหรอมั้ง ที่ไปออกด่านขุนทด
ได้อยู่ ครับ
ออกด่านขุนทด
เชื่อ
เพราะนี่ไป
พ่อแต้มไม่แล้วครับสุดยอดเลย
เอียงก็คือ แล่นกลับขึ้นไปทางนี้เรามันเป็นทางอันที่ลัดไปปากธงชัยทางนี้จะไปเอียงก็ไอ้น้องสวงเอียง ไปลัดออกด่านขุนทดไปลัดออกไอ้ เอียงก่อนเนี่ยที่มัน
พ่อสิ
ทางที่เคยมาเนี่ย
มาเนี่ยมาส่งกับพ่อกับกลับบอกหรือว่าพ่ออยู่จน
ที่ฮับไอทีไปพร้อม ไอทีมากับเมียมันเมื่อคืนนี่ติ
อ๋อไอทีอ๋อ
เอาน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนเครื่องปั่นไฟ
ปวด พวกม่วงบักแตงบอกแล้วว่าคำมั่นต้องมี
น้ำมันเครื่องปั่นไฟเดี๋ยวไปซื้อนั่นให้
ไม่ลำพอแต้มมือหาหรอกครับพอแต้มมากก็มีประโยชน์อย่างอยู่ครับอันผู้ลังคนอย่างนี้นี่อ่ะเอามาพูดก่อน คืออะไรยังไง
มาอย่างเนี่ยมาอย่างเนี่ยดิ
มาอะไรถามก่อน
ไม่ก็ผมอยากกินน้ำพี่ตุ้ยไง
มันไม่ใช่ คือมาอะไรถ้าพ่อแต้มคือไม่มีปัญหา
ไม่มานี่ก็มาแบบจะมากะว่าจะมาขึ้นวงใหญ่ด้วยก็เลยพอดีเหตุเกิดกับรถครัว ก็เลยได้เกิดเหตุเกิดกับรถครัวก็เลยออกไปรับ
เกิดเหตุ
สัมภาระ
แล้วเป็นยังไงบ้างแกก็โอเคแล้วใช่ไหม
คนปลอดภัยไม่เป็นอะไรนะครับไม่ได้บาดเจ็บแต่รถก็หนักอยู่
แล้วรถอ่ะ รถชั้นไหน
รถ <laughs> ก็น่าจะชั้นหนึ่งนะ
ก็ปล่อยฮะแต่คือเราไม่ผิดใช่ไหม
เราไม่ผิดครับผมเราไม่ได้ผิดเพราะว่าเขา
เราขับมาดีๆ
เราขับมาดีๆเขามาชนท้ายแล้วก็ดันไปชนคันข้างหน้า
อันที่หมุนเรื่อยๆคันเคลื่อนชนท้ายเลยนะ
ครับผม
คันหน้าเป็นไรไหม
ก็หน้ารถเป็นเยอะแต่ว่าคนก็ไม่เท่าไหร่
แต่ไม่ซีเรียสหรอกขอให้คนของเราไม่เป็นไร
ครับไม่
รถก็ไม่เป็นไรก็โอเคแล้ว
รถก็ไม่เป็นไร
แล้วถามจริงมาอะไรเนี่ย
พี่ถามเหมือนผมไม่มีประโยชน์อะ
เฮ้ยมีดิ
พี่ถาม <laughs> แบบโอ้โห
นี่แหละตำนานคนแรกเลยตำนานของซาวเช็คเลยนี่
มันเป็นงานอยู่แล้วนะครับผมมันเป็นงานอยู่แล้วเราต้องทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดด้วย
แล้วทีนี้ถ้าใครอยากติดตามเราติดตามทางไหนตอนทุกวันนี้
ครับผมตอนนี้ทุกวันนี้
<laughs> ต้องเขียนจดหมายหาไหม
เราไม่ต้อง
<laughs>
ช่อง YouTube นะครับผมผ่านช่อง YouTube เลยนะครับ หรือว่า Facebook นะครับผม
Facebook
เอา <laughs> 5 บาท 10 บาทก็ต้องเอา
<laughs>
นะครับ ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผมตอนนี้คือยังไม่ทันเบาตุ้ยเบาตุ้ยก็ไปจะแสนแล้ว
โอ้สาธุอันนี้มันกระตึบกระตึบแต่แล้ววันที่หนึ่งนี่เจอช้างได้ที่ไหนครับ
วันที่ 1เจอกันได้ที่นะครับผมมหกรรมรถแห่อยู่ที่บางพลีนะครับผม
แล้วของเสด็จเราไปไหน
รถแห่ลำแพนเต้ยเสด็จ
ไม่แล้วลำเพลินเต้ยเสด็จเราไปไหน
หน่วย 2ลำเพลินเต้ยเสด็จ หน่วย 1นะครับผมก็อยู่ที่ น่าจะเป็นใกล้ๆสถานที่ใกล้ๆกัน
เห็นบอสลงว่าวันนั้นวันที่หนึ่งคือเราลงออกหมดเลยเหรอทั้งวงใหญ่ทั้งรถเล็กรถน้อย
ครับ ครับผมใช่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 เพราะว่าวันนั้น
โพดโพ
สามคณะเลย
ก็ถามก่อนทีนี้เป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ
ทำไงพี่ สบายดีครับผมนะครับ
มีเงินใช้ไหม
เงินก็ไม่ค่อยมีหรอกครับผมเพราะว่าภาระเยอะ
ก็โอเคก็ตามใจนะ <laughs> ไหนๆก็มาหาแม่นุ้ยก่อน นี่ครับ หมูไส้ครับสุดยอดเลยครับมาจังไดกับตั้งแต่มือแรกคู่มือนี่ก็เปลี่ยนไปหลายครับ
บ้าเยอะ
ก็ <laughs> ยังเหมือนเดิม
บ้าอะไร
ก็เพิ่งรู้น่ะเอา นี่ครับ แม่นุ้ยคอยก็เป็นคือเก่าผมก็ขอใจเล่าอยู่ครับ แม่ใจมาแล้วตัวเนาะ ใจกลับมาแล้วเนาะ
กลับมาแล้ว แต่ว่ากำลังบ่ทันมา
ผมนึกภาพบ่ออกผมนึกภาพว่าตึ้มมันบอกมันกระซิบบึ้ดเลยเนาะอ่ะ มันบอกแม่กระซิบบึ๊บเลยเนาะ
เอาโอ้รถเขาคือเบรกแล้วมันคือกระเด็นไปอีกซั่น
เอา ไปเอาดีป่ะแม่ อ๋อนึกภาพออกแล้ว
จึกแล้วก็ก้มไปคือกบนี่แหม่ ไปไม่หน่อยไปเอาไก่ เขามาแล้ว อ๋อ
นี่ครับ พอแรงไม่มีปัญหาโอเคตัวบ่ได้เป็นหยังนะว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นบ่ได้เป็นหยังนะว่าแค่นี้ก็ดีใจแล้วโอเคใส่เห็นซ้ำนี่ก็ เห็น FC ซ่ามันถามหลายนะผมก็บ่ฮู้เนาะผมก็ทายผมก็บ่ฮู้ดีไหม ก็เพิ่งรู้เนี่ยพี่น้องครับ เป็นกำลังใจแม่หนุ่ยด้วยครับเด้อ8865เด้อครับ <laughs>
ชอบชี้โพงให้กับหลอกพี่
ไม่ได้ชี้อะไรก็8865เฉยๆ ผมก็รู้สึกว่าขาดตลาดครับแผงขาด
โอ้มาเมื่อกี้ยังขาดเลยครับผม
FC นะพวกนี้ฮอดกึก ย่างไปทางหน้าแม่บ่ฮู้หยังไปซื้อ110 8865เรียบร้อยจ้ะเอาหมดแล้วจ้ะ
ไม่ทันแล้ว
ไอ้นี้แค่ล้อเล่นกันเฉยๆแต่คือกำลังใจคือแม่นุ้ยครับนี่ครับ
ครับผม
กำลังใจคือสิ่งสำคัญ ก็ดีเนาะ แล้ววันนี้เราจะอยู่ถึง จนวันที่หนึ่งเลยป่ะ
นี่ไง จ้ะ
เราจะอยู่ถึงวันที่หนึ่งเลยใช่ไหม
อยู่จนถึงวันที่30เลยวันที่1เพราะว่าวันที่1เราไปขึ้นมหกรรมรถแห่ครับผม
ใครมาโอ้น้องปัน อุ้ยสมองไอ
ไม่ใช่หรอกคนนั้นไม่ฟูขนาดนี้
เฮ้ย น้องปันปัน
ไม่ใช่
เสื้อหลุดน่ะ
โมเมน
อะไร
เว้าพื้น
ไม่ใช่
พูดพื้นอยู่
ไม่ใช่ด้วยนี่ไม่ใช่ด้วยนี่
ปัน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 ฝากมากกับหูน้องปันปันโอ้ย
หยอกน้องเพิ่น
โอ้มีแต่ผู้มาถามไทยมันตัวนี่ก็ดีแล้วล่ะ เอาบัดนี้มาเยอะขวัญเอ้ยบัดนี้เอาพี่น้องครับนี่แม่หนุ่ยบ่มีปัญหาครับพอแหลมน้องโอกับชิวๆครับ บัดนี้เขาเสียรถจากไหนบัดนี้
รถเดี๋ยวรถกาแฟมาแทนครับผม
โอ้กำลังมุ่งหน้ามาอยู่
มุ่งหน้าถูกแล้วโอ้ย โหดพ่อ
เอาขอบคุณน้องชายนะครับช้าง ขอบคุณที่เสียเวลามีค่ามาให้พี่สัมผัส
สัมภาษณ์ มันฟังแบบแป้งๆไงไม่รู้แต่สัมภาษณ์นี่
<laughs> นี่ครับโอ้มาเบิ่งแม่หนุ่ยนะครับ โอเคครับบ่มีปัญหาครับนี่ แม่หนุ่ยยิ้มได้ก็โอเคแล้วครับดีใจแล้ว
ทางไหนด้วยครับผม
คนนอกครับ
ขอบคุณขนม จากบ่าวตุ้ยขอบคุณไก่ย่างจากลูกสาวปันปัน
ครับ อ๋อคือดีแท้ นี่ครับ เดี๋ยวขนมให้อันลัดกันครับห่อหนึ่ง เอา ขนมของข่อยนี่ละ ซื้อซอยเพิ่น พอได้กินกับกาแฟตัว นี่ข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะ
กินแล้วกินเที่ยงแล้ว
เมื่อคืนนี่เจ้ามาหาจักโมง
มอดบ่แม่น ตี 5ป่ะ
บ่คนอันเนี้ยเข้ามาเมื่อคืนนี่โพดโพดเนาะไปย่างไหนเมียยาเลยเอ้า มื้อนี้ฟ้าปลอดโปร่งครับคือสิบ่มีปัญหาดอก เอานี่ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้อีแม่หนุ่ยเด้อครับเด้อผู้ถามหาเรา บ่มีปัญหาแล้วล่ะ อยู่ดีไม่แห้ง ส่วนพออาทิตย์เท่ากับจบเกมกันไปเลยครับ เพราะว่าหยังเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดบุญน่ะเด้สบายแหละสบายใจแล้วเนาะพ่อ มี สบายอันไหว้ปู่ท้าวเวสเพิ่นแล้วเรียบร้อยจ้ะ มันก็สบายใจเฮาตัวบัดนี้ ถามไทยอีแม่หนุ่ยแม่หนุ่ยแต่ตัวเป็นจังไดโอเคแต่ตัว แต่เป็นหยังผมถามมันดีพ่อ8865มันคือขาด <laughs> ให้เจ้าคือหัว TFC นะ เอา
หูไป
หัวทะเบียนรถแม่หนุ่ยมา
หูไว้แต่
ผมก็ถ่ายคลิปผมก็บ่ฮู้ได้ว่าแม่หนุ่ยรถเอ้า บ่ฮู้ดีแม่ เอ้ามาเห็นเพิ่นแล้วก็ยิ้มได้โอเคก็บ่มีปัญหาแล้วบัดนี้ครับ มาเบิ่งดูนี่ จบเกมแล้วพ่อ เอา ครับผมจะไปแล้ว สงสัยผมสิมาเบิ่งหมอลำแล้วนี่ แม่นบ่แม่
จ้าแล้วก็มารับจ้ะ
เอาเขาบอกคือบอกภาษานี่ครับ
อยู่ขอนแก่นจ้ะ
เอ้า
อยู่ขอนแก่นไม่เฮ็ดงานอยู่โคราช
ขอนแก่น โอ้ไม่งานอยู่โคราชบัดนี้
จ้า
ตั้งใจมานี่หรือว่าตั้งใจมาเบิ่งหมอลำเลย
ตั้งใจมาเบิ่งหมอลำเพราะว่า แฟนเพิ่นติดตามตลอด
อ้าวสะพอเนาะ
ค่ะ
ผมจะเห็นหน้าได้เนาะ
เลยนอนเบิ่งเบิดมื้อเบิดคืน
แฟนแม่น่ะบ่
แม่น
อันนี้ลูกสาวก็เป็นตามมาออดิชั่นแท้
<laughs> บอกอยู่ไปเก็บรองเท้าให้อุ้งอิงด้วย
เอาอายุเท่าไหร่แล้วครับนั่น
เข้า16
อ๋อน้องอีหลาอุ๋งอิ๋งอยู่ปีหนึ่ง
อ๋อจ้ะ
เอาคือดีเนี่ย แม่ติดตามอยู่เนาะพ่อแต่ผู้แฟนน่ะติดตามกว่า
ติดตาม
หนักกว่า
จะหนักกว่า
เราไปใส่ละครับนี่จะเห็นเรา
เพิ่น ยางพาลูกชายนี่แหละ
โอ้ อยู่อำเภอใดล่ะครับขอนแก่นเนี่ย
อายุอำเภอสีชมพูจ้ะ
อ๋อสีชมพู
ค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
แต่ว่าไม่เฮ็ดได้แฟนอยู่โคราช
ครับผมเอาเปิ้นเวินให้อีหลาน้อยอีหลาไปหัดร้องเพลงเด้อไปอยู่น้ำสาวน้อยตัวจังดี เบิ่งเอ้ยของหญิงอยู่ตัว
แฟน
ครับผมโอ้ดีครับโอ้ยพี่น้องผมย่านนั่นลิขสิทธิ์แน่พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดกันพี่น้องคลิปหน้าถึงพ่ออันใหม่มึงเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ โอ้